สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับช่างกิจเช่นเคยวันนี้จะพาเพื่อนมาดู อ่าเจ้าตัว Yamaha R สิบห้า สีดำคันนี้นะครับ มีอาการมาอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดจากอะไรนะครับ รถคันนี้วิ่งไป อ่า รถคันนี้วิ่งได้ทั้งหมด สามหมื่น ห้าพันแปดร้อยหกสิบสาม กิโลนะครับ แต่ประเด็นคือ คันนี้ มีเสียงดังอีกแล้วครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆดูนะครับ ได้ยินไหมครับได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ดังอีกแล้ว มีเสียงดังเครื่องมีเสียงดังแบบนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับนี่คือเสียง ของลูกสูบและแหวนนะครับ ที่ดังอยู่ ตรงห้องเสื้อตรงนี้นะครับ อาการนี้ สาเหตุหลักสาเหตุเดิมคือ น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ลูกค้า ใช้ไม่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 เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะไม่ดูระยะ อ่า คือช่างกิจจะบอกว่าบางคนเขาจะบอกว่า Yamaha ใช้อ่าเสื้อสูบลูกสูบไดอาซิล ทำไมกินน้ำมันเครื่องจังจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับคือ ทางอ่ายามาฮ่าเขาให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆ สี่พัน กิโลแต่ลูกค้าไม่เปลี่ยนเองนะครับ ก็เลยเกิดอาการน้ำมันเครื่องแห้งแล้วก็มีเสียงดังแบบนี้ แห้งยังไงเดี๋ยวช่างกิจจะพาดู อ่าตรง เกวัดน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับ ว่าแห้งจริงไหมทำไมเครื่องถึงพัง เบื้องต้นเดี๋ยวช่างกิจใช้ไขควงวัดให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับแห้งไหมครับไม่มีเลย นี่คืออาการน้ำมันเครื่องแห้งที่เกิดจาก ลูกค้าไม่เช็ค สภาพไม่ดูแลรักษานะครับแล้วก็เกิดปัญหาทำให้เครื่องยนต์มีเสียงดังแล้วก็ จะเพื่อนๆก็จะเสียตังค์เยอะ ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันอีกทีครับเดี๋ยวช่างกิจสตาร์ทให้ฟัง เสียงเพราะๆของลูกสูบและแหวน เป็นไงครับ ชัดเจน ฝากเพื่อนๆที่ใช้รถด้วยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะและเพื่อนๆก็จะไม่เจอปัญหาแบบนี้นะครับจะได้ไม่ต้องมาเสียตังค์ซ่อม ในราคาที่แพงกว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ